น่ารักครับพระเอกลิเกซุปเปอร์ฮีโร่คนแรกของเมืองไทยครับ ลูกชายคนรองครับน้องเล็กสุดเดอะคอมเมเดียน ขอเสียงปรบมือเน็กกี้
โอ้ ขอคำนับกราบพี่น้องกราบผู้กราบมอง และน้องพี่ขอไหว้ วิงวอน พรสัพพี แม่ดำน้องพี่ จงปลอดภัย แม่ดำพี่เกียรติพี่ปู ใจดีนักหนา รับเจตนา ที่เลื่อมใส ให้พรอุ้มส่ง เป็นลมใสขอ ให้พรชัย ผมขอ อัญเชิญ พรที่หนึ่ง
น้องนายเดอะคอมเมเดียน
อายุ นั้น จงคงมั่น และนานเนินอายุยงยืนเลิกเลือเจริญอย่าขัดอย่าเขินอายุมันคง
โอ้
เมื่อกี้พรที่หนึ่งอายุ
และอวยพรพี่เกียรติพี่ชายแม่ดำพี่ปูอยู่นู่น
พรข้อที่หนึ่งอายุมันคง ขอตอบตรงตรงพรข้อ ที่สองให้แม่ดำรวยเงินทองมีเงินมากองกันมากมายขอ ข้าขอบคุณ ในวันนี้ หาพวกเรามาเนี่ยเออดีใจนักหนา แม่อากาศร้อนจริงแม่ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะ พวกเราก็มา เต็มใจ
มีเป็นมากลางไม่น่ากลัวเลยโอ้พี่เชยเมยถอดเสื้อทำไมแหมหุ่นดีจังเราไอชิบหายถอดเสื้อทำไมเอ๊ะมันอนาจาร
ตอนใส่เสื้อ ก็ไม่ขอถ่าย พอถอดเส ได้ ขอถ่ายเลยนั่น
งั้นหัน ข้างๆเอา ปันปาน พุงยืนนั้นเอาเดินกลับไปเลย
พี่ปูอยู่ไหน จ้าพี่ปู
นั่งนู่นผมรู้นั่งหน้ารอเชียว ควักมาแล้ว แบงค์เขียวๆให้มึงแน่เชียวยี่สิบบาทนะเลย
ผมเกิดวันเสาร์ต้องใช้สีม่วง ไม่ได้มาทวงนะพ่อสามเชย วันอะไรวะที่ใช้สีเทาหมดเลย นึกไม่ออกเลย ขอกราบขอบคุณนะ ครับพี่ปู แม่เหมือนรู้ ใจพวกเรา เอาเงินมาให้ สองพันเลยเรา
คนละพันแน่เลยเราต้องแบ่ง
ไม่ใช่กูคนเดียว
นี่แน่นอนแม่ดำของผม เออ ลูกชายคนเล็กกราบต้องพนม
ไปเรื่อย มึงแหละไปเรื่อยแม่กันแล้วแม่
แม่ดำของผม
แม่เขาไม่ได้รับไปเรื่อยๆพูด
ไปเรื่อยๆเลยโอ้ยแม่นับนานจัง จะยืนในไผ่เอ๋ยโอ้ยไอ้เวรนี่เลยโอ้ยเศร้าใจจัง
ที่ได้ตังมา ยิ่งกว่าถูกหวย วันนี้กูรวย กันแล้วพวกเรา แม่ให้ไม่นับ ชื่นใจจริงเราขอบคุณแม่สาวที่มีน้ำใจ
แลกกับกูกันหน่อยดีกว่าพี่นาย อย่าใจร้ายกับน้องคนนี้กูก็ไม่ได้นับไม่รู้ว่าในเนี้ยมันมี เท่าไหร่เล่านี้อ่ะเอามาแลกกันเลย
เดี๋ยวมึงก็ได้จากครอบครัวเอ็นอาร์ นี่เดินมาแล้วแม่สามเชย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณตามเชยที่มีน้ำใจ
ครอบครัวของนาย ก็มาอีกแล้ว โอ้แม่แก้ว
นัตตี้ นัตตี้ นี่ โอเคครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
โอ้โหวันนี้ได้รางวัลเยอะเชียว พี่นายคนเดียวไม่ต้องเอาค่าตัว กูไม่จ่ายมึง เลยพ่อคูณหัวอ้าว
ขอบคุณครับ อ๋อ
ของพี่ปูฝากมาให้กู อีกแล้วนะ ไม่เกี่ยวกับมึง กูบอกให้เลยเพราะกูนี้จะอ่านนะพ่อสามเชยจะอ่านให้เลยตอนนี้ครับพี่นาย
กูไม่อ่านเพราะเขาไม่ได้ให้กู เพราะพี่ปู เขายืนให้มึงคนเดียว
เอ้มึงเองนะคุณ จริงๆนะเชียวสองพันทีเดียวให้มึงก่อนมาเลย
สองพันนี้ ขอบอกตรงๆกูนั้นพง นะน้องเอ๋ยแม่ดำเขาเรียกกูอีกแล้วไอ้น้องเอ๋ย
ลงไปพี่ตามเชยกู
ว่าไม่ต้องเถื่อนเดี๋ยวกูลงคนเดียวจริงเลย ฮ่ากูลงอีกแล้ว วันนี้แม่งเอ้ยกูยิ่งมาถูกหวยลงที่หนึ่งอีก สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่นายจ๋า เอาไหม บอกบอกน้องชายเดี๋ยวลงไปเป็นเพื่อนพี่เอ๋ย
ไม่ต้องลงมา หรอกน้องเอ๋ย
แม่ดำเรียกกูเลยเพราะกูลูกชายคนเล็ก
แหมรางวัลที่นี่ ดีจริงเชียว ขอบคุณครับโอ้ย ขอบคุณมากครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
นี่ พี่ชายพี่เกียงเขานั่งเฉยจังอะ
สงสัยไม่มีตังค์ให้พวกเรา ละมั้ง หรือเขาคิดอยู่ เอายังไงกับพวกมันดีวะไอ้เหี้ย ให้หลายร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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  อีนัตตี้ มึงเอาไปเก็บเลย อันอันนี้ของใคร ของใคร แจกแม่แม่เอาเอาของดีๆแจกอย่าเอาของเสียๆนี่แจกที่ผมนี่
แม่ มัน
แม่แม่จะเสียคนก็เพราะของอันนี้นะแม่ ไปไปกูไปกูอะไรอะไรเฮียอย่าไปยึดไม้ไม้กู ที่มึงออกเล่นกันกูยังไม่ขโมยไม้มึงเลยอีเวน เออกูออกอยู่มาขโมยไม้กู ขอยืมไม่ได้เอาไง
เอาไงเอาไง
ไปวางไว้ที่โรงทานของมึงอะของโรงทาน
ไปนู่นตาย
อะไรนะแม่ แม่อย่าไปนะเอางี้กูเหมาให้แม่เลยเอาตังค์กูไป ห้าร้อยไปถังนี้
เฮ้ยพี่นัทยังเลยอ่ะ
อีป้าซื้อมาเท่าไหร่
ฮะ
ซื้อมาเท่าไหร่ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น
ไอ้เหี้ยหาลิเกสุธิรักดูดีกว่า กินฝรั่งมือ
ฝรั่งน่าดูนะ ฮะมันเขียวดีอะ
แช่เหี้ยอะไรมาเปล่า แม่แม่เหมาจริงป่ะ แม่จะเสียคนนะ แม่คิดดีๆก่อน ไปไปไปยกไป
มึงฟังดีๆเขาบอกให้ลงทางหรือปากทาง
แปลกนะงานกลางคืนเราจะมองอะไรไม่ค่อยเห็นแต่พอมากลางวันอีสองตัวนี้สกปรกมากเลยดูตรง
เออ
เออพวกนี้มึงดูดิมึงดูผิวกูดิกับมึงเนี่ยเป็นไง โอ้โหนี่พี่รองพี่รอง พี่พี่รองพี่รองนั่นพี่ใหญ่พี่ปูพี่ใหญ่
พี่โป
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ชายครับ
นี่เดี๋ยวก่อนนะนี่มึงเนี่ยขนาดนี้มึงเป็นกะหรี่ไม่มีแขกเนี่ย
ชีวิตมึงเนาะ เฮ้ยมึงสองคนพออยู่รวมกับคนดูแล้วดูกลมกลืนว่ะ กูมาเป็นคนดูดีกว่าอย่าเป็นลิเกเลย ขอบคุณนะครับเอาเดี๋ยวประกาศ